สู่รายการเซียนพระ โดยผมอุ้มรามินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะ วันนี้ทางรายการเซียนพระของเรานะครับก็จัดกันแบบสดๆนะครับทางช่อง YouTube ของยำรวมมิตรทีวี อ่ะวันนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ ที่สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับวัดระฆังเนี่ยนะฮะเป็นผู้สร้างเอาไว้นะครับก็คือสมเด็จวัดระฆังเนี่ยแหละครับแต่ว่าไปแบบบรรจุในกุวัดเกศนั่นนั่นเองนะครับก็ทำที่วัดระฆังนะครับก็ในตำรานะครับก็ได้บันทึกเอาไว้ว่าเนี่ยสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับนี่จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับอกตันนะครับเป็นพิมพ์นิยม A กับพิมพ์นิยม B นะครับในตามตำราก็บันทึกไว้ว่าตอนที่สมเด็จโตนะครับได้สร้างพระเนี่ยนะครับวัดระฆังเนี่ยสามชั้นเนี่ยก็สร้างที่วัดระฆังนะก็แจกจ่ายชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเจ็ดชั้นเนี่ยนะครับก็บรรจุที่วัดเกศไชโยเนี่ยนะครับเพื่อถวายให้อุทิศให้โยมพ่อโยมแม่นะครับที่ชื่อเกศแล้วก็ชื่อชัยนะครับนี่ก็คือองค์เนี้ยเราก็เคยได้ดูกันไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งของรายการนะครับเดี๋ยวมาพิสูจน์อ่าตรงนี้ตีกล้องเปล่านะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแคลไซต์นะครับอันนี้คราบอันนี้รอยปูไต่นะครับหรือว่ารูปะการังนะครับอืมก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงผงแบบผงพิเศษอ่าที่มีผงอ่าทำเขียนที่สมเด็จโตนะเขียนยันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขียนด้วยดินสอพองนะครับกระดานชนวนแล้วก็ลบออกนะครับเนี่ยน้ำน้ำมันตักอิ๋วเนี่ยนะฮะจะสังเกตว่าจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับนั่นก็คือสีของดินสอพองนะครับอืมก็คือเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงปูนนะครับก็เป็นเนื้อของวัดระฆังนะครับเนื้อคลาสสิกนะครับ แต่พิมพ์นิยม พิมพ์นิยม B องค์นี้นะครับ จะเขาเรียกว่าเนื้อปูนเพชรนะครับที่เป็นเหมือนกับถ้วยจานสังคโลกนะครับ แบบเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็น ผสมปูนเปลือกหอยอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกำแพงอะไรเงี้ย ก็ มงคลก็แบบว่าเนี่ยถ้วยจานเหมือนกำแพงแบบว่ากำแพงเหมือนกับแบบ มั่งความมั่นคงความมั่งคั่งความแบบความมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมถ้วยจานแบบบ้านเรือนแบบกินได้บนกำแพงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับความ แบบอุดมสมบูรณ์นะครับอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวจะพิสูจน์สององค์นี้กันก่อนนะครับด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับ อันแรกก็จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ประจำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ คือทางรายการก็มีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มขึ้นนะครับนอกจาก ไฟ black light นะครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ไฟ black light กันก่อนนะครับ ผมปิดไฟแฟลชนะครับ ไฟแฟลชนี่ก็พิสูจน์ได้นะครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ ผมเร่งแสงสักครู่ ก็เป็นแสง ยู วี นะครับเป็นแสง ยู วี เราจะเห็นแคลไซต์นะครับ ที่มีปฏิกิริยาเรืองแสงนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ อ่า ผมลองเอา เอาไฟอันเดิมนะนี่คือไฟอันใหม่ที่ผมได้มา ใช้ไฟอันเดิมที่เคยส่อง อาจจะเป็นไฟอันนี้นะ แป๊บนึงนะครับกล้องยังไม่โฟกัส อ่า แต่ด้วยความที่เนื้อเนี่ยเป็น เนื้อผงปูนนะฮะที่ว่าเนี่ย เป็นผสม ผงดินสอพองเยอะนะครับอืม ก็เลย มองค่อนข้างขุ่นๆหน่อยนะครับ จะเป็นเนื้อหนึ่งของเนื้อสมเด็จนะครับที่จะพบเจอกัน แล้วนอกจากสเปกตรัม แสงนี้อ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟดูนะ ก็คือองค์เอ่อ องค์นี้ก็ของแท้นะครับสรุป นี่นะฮะ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยม B นะครับ เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วนอกจากแสงสีสเปกตรัมสีนี้แล้วก็ผมก็ยังมี กล้องใหม่ก็ยังมีอีกหลายสีนะเราลองเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้ดู สีแสงแบบแสงแดดธรรมดา ตรงนี้ก็จะจะได้แชมป์ สมเด็จเกศไชโยเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทย ด้วยนะครับองค์นี้นะจะเป็นพระแชมป์นะครับ คือสภาพสมบูรณ์มาก คือน้ำมันตังอิวนี่คือสวยเลยนะครับ แล้วเนื้อปูนเพชรอ่ะด้วยนะครับ อ่าอยากให้ดูอีกสีหนึ่งสีฟ้านะครับ เป็นแสง ยู วี สีฟ้านะครับ อืม แล้วก็ให้ดู สีม่วงทีนะครับ อันนี้แสง ยู วี นะครับ อืม โอเค อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูกล้องจับความร้อนนะครับ <coughs> ถ้ามันมีแคลไซต์เนี่ยแสดงว่ามันมีชีวิตนะครับ มีสิ่งมีชีวิตข้างในนะครับ แน่นอนมันต้องมีความร้อนนะครับ อ่ะ เชื่อไหมครับว่ามันมี เดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม เดี๋ยวเปิดกล้องอินฟราเรดสักครู่นะครับ นี่ผมต้องปิดไฟก่อนนะครับ มาแล้วนะครับกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวรอกล้องโฟกัสสักครู่ครับ นี่ฮะ คือผมพยายามให้แสงมันน้อยๆนะฮะ คือ ถ้าแสงกระทบเนี่ยมันก็มีความร้อนด้วยนะครับ นี่ก็คือแบบ สักครู่นะครับ อืม คือ นี่แล้วกันอ่า อืม อันนี้ก็คือเห็น เนื้อเนี้ยคือเห็นชัดเลยว่ามีความร้อนอยู่ข้างในนะครับ แต่เนื้อเนี่ย <coughs> ก็มีแผ่วๆมาว่าเพราะมันมีการลงน้ำยาด้วยการผสม อะไรแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ก็พิสูจน์เรื่องแคลไซต์นะครับ ดูให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้แบบปิดไฟแฟลชนะครับ อันนี้คือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับแสงแล้วนะครับที่กระทบเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นะคือ พิสูจน์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ว่าเนี่ยว่าเราดูพระของแท้กันนะครับเอามาเป็นเทียบแบบได้นะครับถ้าบ้านใครมีอะไรอย่างนี้นะครับ ไว้ผมจะเอ็กซเรย์ผิวพระให้ดูนะครับ หรือถ่ายถ่ายเป็นฟิล์มให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ โอเค รอเอ็กซเรย์แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อจะเอ็กซเรย์ผิวเนื้อพระให้ดูนะครับ ดูว่ามีรอยแตกรอยอะไรหรือเปล่านะครับ รอยร้าวรอยอะไรนะพระคือเบื้องต้นเนี่ยผมก็ ทดสอบเลยนะครับพระไม่ได้ ถูกทำถูกแบบว่ามันหักแตกแล้วไปซ่อมแซมมานะครับ ไม่มีไม่มีรูรั่วนะครับเอาง่ายๆ โอเคครับภาพเอ็กซเรย์ก็ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผม เซฟภาพก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ โอเค ชม นี่เอ็กซเรย์นะครับ เท้าปกติดีนะครับ ไม่มีรอยร้าวรอยอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งสององค์นะครับ ก็มาพูดถึงขนาด อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะมันต้องมาจากบล็อกเดียวกันนะครับ โอเค เมื่อเราพิสูจน์แล้วเนี่ยว่าพระของเราในของแท้ นะครับ แต่ขนาดผมว่าก็อยู่ที่เนื้อด้วยนะครับ อยู่ที่เนื้อด้วยแบบว่าบางเนื้อเนี่ยมันก็ขยายตัวนะครับ แบบว่าน้ำน้ำยาไม่เข้ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าน้ำยาเข้มๆนี่ก็พระก็แบบสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นความยาวนะครับ ความยาวเนี่ยก็ สามจุดห้า นะครับ ประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก นะครับ อืม ต่อไปความกว้างนะครับ อ่า สองจุด อ่า สองจุดสาม นะครับ อืม เรามาดูความสูงนะครับขององค์พระ ตัวนี้ผมต้องวัดความสูงสุดนะครับ อ่า อกนี่สูงสุดนะครับ โอเค สูงก็ อ่า ศูนย์จุดห้า นะครับ เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูขนาดของพิมพ์นิยม A นะครับ ความยาวนะครับ สามจุดเก้า นะครับ ความกว้างนะครับ สองจุด อ่า สองจุดเจ็ด นะครับ อันนี้ความสูงนะครับ วัด จากอกพระนะครับ อืม ก็ได้ที่ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อืม อ่า อย่าไปดูน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่า แต่ละเนื้อน้ำหนักจะไม่เท่ากันนะฮะ เพราะอยู่ที่มวลสารนะครับ อืม แต่ว่าของผมนะฮะว่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นไกด์อะไรดูได้นะครับ พิมพ์นิยม B ก็ หกจุดหนึ่งศูนย์ กรัมนะประมาณหกกรัมนะครับ พิมพ์นิยม A นะครับ เก้าจุดหนึ่งสี่ กรัมนะครับก็ประมาณเก้ากรัมนะครับ เอาข้อมูลคร่าวๆ เพราะว่าที่ สมเด็จเนี่ยนะฮะ เกศชโยเนี่ย ที่เขาเล่นหาจะมีอยู่ สองพิมพ์นี้นะครับแล้วมีพวกอกตลอดอะไรอย่างนี้นะอีกนะครับคือผมก็ยัง ยังไม่มีของมากำลังหาอยู่นะครับ ถ้ามีมาผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับสำหรับเกศชโยนะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับ นี่เกศชโยที่นครก็เคยพูดถึงเนี่ยผมให้ดูคลิป
เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด เอาไปปล่อยสิวะ อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนแล้วเว้ย
แล้วพี่จะเอาไปปล่อยที่ไหน
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่
ห้าแสน
ลดหน่อยได้ไหม
เฮียจะให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
กวนตีนนะ
จริง
ราคาพระนี่นะ
ราคากรอบ ไม่เอาไม่เป็นไรนะ
อืม หกร้อยแล้วกัน สัตว์ เตรียมมาให้พอดีเป๊ะ
เดี๋ยว เอาพระมันคืนไปด้วย
ของดี เฮียเก็บไว้นะครับ
ไม่เอาของปลอมมีเยอะแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยเกศชโยที่นครเขาเขาพูดถึงนะครับ แต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับ องค์นี้ของจริงนะครับสององค์เนี่ย โอเคครับก็ถ้าเกิดใครมีก็มาเทียบ พิมพ์ได้นะครับเทียบพิมพ์ดูเนื้อนะครับ ว่าไอ้ของเราเนี่ย ใช่วัดนี้หรือเปล่านะครับใช่ที่เขาเล่นหากันหรือเปล่านะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ให้ชมเนื้อ ตีกล้องให้ชมเนื้อกันแล้วกันนะครับ ใช้ไฟแฟลชนะฮะ สีขาวเนี่ยนะครับ ก็จะเห็น น้ำมันตักอิวผสมกับ ผงวิเศษดินสอพองนะครับ อันนี้พิมพ์นิยม A นะครับ เจ็ดชั้นนะครับ อกตัน มันเป็นพวกเศษ สมกอนะครับกุวัดพระบรม ร้านทุ่งเศรษฐีนะครับ ก็มีผสมไปด้วย ดำๆนี่ไม่แน่ใจว่าใช่พวกเหล็กไหลจาก พระสมกอหรือเปล่านะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะใส่ไปนะครับพระกำแพง ดูพิมพ์นิยมบี ผมตั้งราคาอันนี้มันราคาก็ ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ สำหรับเกศไชโยครับ ก็ เท่าสมเด็จ ระฆังยุคต้นครับสำหรับ พิมพ์นิยมนะครับ ก็เท่ากันนะครับก็คือวัดระฆังเนี่ยแหละนะครับแต่ไปบรรจุที่กุ วัดเกศนะครับเนี่ยพระในตำรา เจ็ดชั้นเนี่ยนะครับเฉพาะเจ็ดชั้นนะ เนี่ย อืมแล้วก็จะมีที่เขาบอกว่าเนี่ยสร้างแล้วก็บรรจุในพระโตเนี่ยแต่พระโตเนี่ยคือไปสร้างเสร็จเหมือนกับหลังยุคสมเด็จโตเสียไปแล้วด้วยซ้ำนะฮะ หรือว่ายังไงเนี่ยก็คือมัน สมเด็จโตมรณภาพสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเหรอเนี่ย เขาเรียกว่าเนื้ออะไรรู้ไหมครับ เนื้อแร่มะขามนะครับเนี่ย เอ่อผงปูนเพชรแร่มะขาม เนี่ยเหล็กนุ่มในแบบนี้นะครับ เนื้อแร่มะขาม ประมาณนี้นะครับ อือหือ องค์นี้สมบูรณ์มากจริงๆนะครับ ถ้าผมขายผมก็ขายคู่นี้นะครับ ผมขายองค์ละร้อยล้านนะครับ คือผมไม่อยากขายหรอกนะครับ เออ มีผมมีแค่นี้แหละนะครับ สภาพที่สวยๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี อ่ะก็ลดให้นะครับ สององค์เนี้ย เหลือห้าสิบล้านพอครับ อืม จริงๆอ่ะจะร้อยล้านเนี่ยแต่ผม เลี้ยงห้าสิบล้านแล้วนะ ผมมีห้าสิบล้านก็โอเคนะครับ ว่าพระในตำนานนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิป สมเด็จเกศไชโยนะครับ อกตันนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ อ่า ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าก็ติดตามรับชมนะครับ ว่าในรายการเซียนพระของเราเนี่ย จะนำเสนอ พระอะไรมา เอานำเอาพระอะไรมาเสนออีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ